สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกเล่ม2นะคะ เปิดมาหน้าที่ 45 นะคะ เราจะเขียนตัวออ่างแล้วก็ฮอนกฮูกนะคะ เริ่มเลยนะคะออ่างเราเริ่มที่หัวกลมๆก่อน แล้วก็โค้ง กลมๆแล้วก็โค้งขึ้นไปค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบเลยนะคะ เราจะเขียนครบ2บรรทัดแล้วมาตัวฮอนกฮูกฮอนกฮูกเริ่มเลยนะคะ เด็กก็กลมๆก่อนแล้วก็โค้ง แล้วก็ม้วนหัวขึ้นไป หัวกลมโค้ง ม้วนหัวขึ้นไป แล้วเด็กๆก็เขียนให้ครบทั้งสองบรรทัดเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำแบบฝึกตอนล่าง
เขาบอกว่าจงเขียนพยัญชนะตัวต่อไป จงเขียนพยัญชนะตัวต่อไปค่ะ เริ่มเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ เราอ่านว่านอหนูใช่ไหมคะนอหนูตัวต่อไปคือบอใบไม้ค่ะตัวนี้เราอ่านว่าคอควาย ตัวต่อไปก็คือคอคนค่ะ คอควายคอคน ต่อไปชอเชอตัวต่อไปเราก็เขียนยอหญิงค่ะชอเชอยอหญิง ต่อไปบรรทัดที่2ค่ะคอระฆังตัวต่อไปก็คือ งองูค่ะงองูเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็คือจอจาน จอจานแล้วอะไรชอชิงค่ะ ต่อไปขอขวด ขอขวด ต่อไปเป็นคอควายค่ะ ต่อไปบรรทัดที่3เริ่มจากยอหญิงค่ะ ยอหญิงแล้วอะไรดอชะดา ยอหญิงดอชะดาดอชะดาต่อไปคือ ตอปะตัก ดอชฎา ตอปะตัก ต่อไปทอถุงแล้วก็ทอทหารค่ะ เอาเด็กเขียนเลยค่ะ อ่านตามนะคะ นอหนูบอใบไม้ คอควาย คอคน ชอเชอ ยอหญิง คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ขอขวด คอควาย ยอหญิง ดอชฎา ดอชฎา ตอประตัก ทอถุง ทอทหาร เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เราจะไปทำแบบฝึกหน้าที่ 46 ค่ะ เด็กๆเปิดเลยค่ะ ต่อไปหน้า 46 เขาบอกว่า จงโยงเส้นจับคู่ภาพที่ตรงกับคำ จงโยงเส้นจับคู่ภาพที่ตรงกับคำ เด็กๆดูนะคะ มีภาพเด็กกำลังสวัสดีคุณครูใช่ไหมคะ ภาพแรกเลย ภาพต่อไป เด็กช่วยกันกวาดขยะค่ะ ภาพต่อไป เด็กกำลังปล่อยปลาค่ะ ภาพต่อไป เด็กช่วยคุณครูยกหนังสือค่ะ ต่อไป อันนี้เด็กใช้ของหรือเล่นของอย่างดีค่ะ ต่อไปก็จะมีคำด้านหลังนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆอ่านค่ะ ขยัน สุภาพ มีน้ำใจ เมตตา ประหยัด เขาบอกว่าจับคู่ภาพที่ตรงกับคำภาพแรก เด็กกำลังสวัสดีคุณครูก็แสดงว่าเด็กคนนี้มีความสุภาพ โยงเลยค่ะ โยงพร้อมกันนะคะ ต่อไป เด็กช่วยกันกวาดอะไรคะ กวาดขยะ เก็บใบไม้ เด็กมีความขยันนะคะ ต่อไป เด็กอะไรคะ เด็กกำลังปล่อยปลา เด็กมีความเมตตาค่ะ ต่อไปเด็กช่วยคุณครูยกหนังสือก็เป็นเด็กที่มีน้ำใจค่ะ น้ำใจ มีน้ำใจ ต่อไปเด็กเล่นของเล่นอย่างดี ก็เหมือนกับช่วยคุณแม่ มีความประหยัดนั่นเองค่ะ เด็กๆก็โยงทำแบบฝึกหัดโยงครบหมดทุกข้อแล้วนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆก็จะมาพบกับคุณครูในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ